สวัสดีครับนักเรียนพบกันใน EP พิเศษนะครับ อย่างตามที่ครูสัญญาไว้ว่าจะทำให้เป็นกรณีพิเศษ คือไม่ใส่โลโก้โรงเรียนนะครับ ก็ทำเป็น private นะครับ จะได้ใช้ภาษาพูด แล้วก็เข้าใจง่ายๆนะครับ ก็เป็นการแยกตัวประกอบในกรณีที่ครูใช้คำว่าตัวเลขยาก จริงๆก็คือเป็นวิธีการ เพิ่มพจน์ลดพจน์นะครับ นั่นเองนะครับ เอาหลักการก่อนก็แล้วกันนะ หลักการถ้าเรามีพหุนามในรูป ax กำลังสองบวก bx บวก c เราต้องการแยกตัวประกอบ เราต้องการแยกตัวประกอบเราจะใช้วิธีอย่างนี้นะครับ ขีดกากบาทแล้วก็ตำแหน่งนี้เป็น b b นี่คือตามตำแหน่งนะ ตำแหน่งนี้เป็น a คูณ c นะครับ แล้วค่อยแยกตัวประกอบมันนะตรงนี้ นี่เดี๋ยวครูจะสอนในตัวเลขนะครับ ตัวนี้เราจะใส่เป็น m ใส่เป็น n ซึ่งมีข้อแม้ว่า m บวก n เท่ากับ b แล้วก็ มองเห็นนะ แล้วก็ a คูณ c เองต้องเท่ากับ m คูณ n อันนี้มีข้อแม้อย่างนี้นะครับ ส่วนอีกอันหนึ่งนะครับ ครูจะมีวิธีที่แบบลัดๆให้นิดนึง แต่ว่าก็ไม่ได้เน้นวิธีลัดนะ แต่ว่ามันมีวิธีลัดทำไง วิธีลัดคือ เป็นการประยุกต์ใช้เรื่องของการสร้างสมการนะ ซึ่งจริงๆแล้วการสร้างสมการเราจะเรียนในม.3 ถ้าจะใช้วิธีลัดก็คือ ถ้าเรามีรูปแบบแบบนี้อยู่นะครับ เราจะหา x จากตรงข้ามของ m นะครับ หารด้วย a นะครับ x ตัวหนึ่งนะ แล้วก็ x อีกตัวหนึ่งก็เป็นตรงข้ามของ n หารด้วย a ซึ่งตัวนี้ถ้าเราคูณไขว้กลับมามันจะได้เป็น ax เท่ากับลบ m เป็น ax เท่ากับ ลบ n แบบนี้ แล้วก็ย้ายกลับมานะ ย้ายกลับมาจะได้เป็น ax บวก m เท่ากับ 0 ax บวก n เท่ากับ 0 ตัวประกอบมันก็เป็นเพียงแค่ 2 ตัวนี้เท่านั้นนะครับ คูณกันนี่คือตัวประกอบมันนะอันนี้คือวิธีลัดนะครับเดี๋ยวค่อยดูตัวเลขเอานะครับ วิธีลัดไม่เน้นนะ วิธีลัดไม่เน้นให้รู้จักบ้างว่าลัดได้บ้าง เราเน้นวิธีจริงนะครับ วิธีจริงจะทำยังไงดูนะวิธีจริง วิธีจริงจากโจทย์นะครับ เราก็เขียนกากบาทเลยหาตัวเลขตำแหน่ง b คือ 12 นะครับ ตำแหน่ง b คือ 12 ตำแหน่ง a คือ4คูณ5แยกตัวประกอบเลยมันคือ2คูณ2คูณ5แบบนี้ก็ไม่ได้ยากนะครับ เขาต้องการ 12ทำไงก็ต้องเป็น 2 m เป็น 2 n เป็น 10 แบบนี้เพื่อที่จะ คูณกันให้ได้ 20นะพูดง่ายๆแล้วบวกกันให้ได้ 12 แล้วก็เอามาแยกตัวประกอบแบบนี้นะครับ แยกให้เป็นอะไร แยกให้เป็น มันแปลกๆไงล่ะ มุมมันแปลกๆไงไม่รู้ ได้เป็น 4x กำลัง2บวก 2x บวก 10x แยกตาม m กับ n นะครับบวก 5 แล้วก็ใช้หลักการดึงตัวร่วม 2 รอบในหัวข้อแรกที่เราเรียนมานะครับก็จะง่ายคือมีหลักการไม่ได้บอกว่ามันจะเร็วจะอะไรกว่าวิธีอื่นนะแต่มันมีวิธีการชัดเจน ปกติการแยกออกเป็น2วงเล็บแบบฟอยล์ที่เราเรียนมาแล้วเนี่ย วิธีการไม่ค่อยชัดเจนนะมันเป็นลักษณะนึกเอานึกตัวเลขมาใส่นะครับอันนี้ดึง 2x ออกมานะครับ ดึง 2x ออกมาข้างในก็จะเหลือเป็น 2x บวก 1 ดึง 5 ออกมาข้างในก็จะเหลือเป็น 2x บวก 1 แล้วก็ดึงอีกรอบหนึ่งเห็นไหม เนี่ยมีตัวร่วมอีกรอบหนึ่งนะครับก็จะได้เป็น 2x บวก 5 นะครับ คูณด้วย 2x บวก 1 อันนี้รอบที่ 2 แล้วนะถ้าไม่ได้อีกครูไม่ทำอีกแล้ว <laughs> มันไมค์ครูมีปัญหานะมันเสียงไม่ออกนะครับ เวลาอัดแล้วเนี่ยมีได้แต่ภาพเสียงไม่ได้ครูก็เลย ถ้าไม่ได้รอบนี้ก็ไม่เอาแล้ว เดี๋ยวค่อยย้อนมาสอนวิธีลัดนะ เอาหลักการให้ได้ก่อนหลักการนะครับ ก็แยกตัวประกอบเสร็จแล้วนะอันนี้หลักการอันถัดมา b คือ 19 a คือ 6 c คือ 15 นักเรียนต้องแยกตัวประกอบนะครับเป็น2คูณ3ได้6นะ3คูณ5ได้15เราต้องการให้ได้19ตัวเลขมันง่ายไงเอา3คูณ3ได้9นะครับเพราะฉะนั้นตัว1ให้เป็น9คุณไม่เขียน m แล้วนะอีกตัวหนึ่งก็เป็น10นะครับเพราะฉะนั้นก็แยกตัวประกอบเขียนเป็น m กับ n ก็เป็น 6x กำลัง2นะครับ บวกกับ 9x บวก 10x บวก 15 ตัวนี้ดึงตัวร่วมคู่แรกนะครับนี่คู่ 1 คู่ 2 แบบนี้นะครับดึง 3x ออกไปนะครับ ข้างในก็เหลือเป็น 2x บวก 3 ดึง 5 ออกไปข้างในเหลือเป็น 2x บวก 3 แบบนี้ก็ดึงตัวร่วมอีกรอบหนึ่งอันนี้เราก็คุ้นเคยมามากแล้วในหัวข้อที่1นะครับก็จะได้กลายเป็น 3x บวก 5 นะครับ คูณด้วย 2x โอ้ย รีบนิดนึงกลัวไม่ทันเวลา แบบนี้นะครับเดี๋ยวครูค่อยย้อนกลับมาสอนวิธีลัดนะ ไปหยุดดูเอาคนที่ไม่ทันครูเร่งนิดนึงนะครับเพราะว่ามันเสียเวลารอบแรกไปแล้วนะครับ ข้อที่3นะครับ b คือลบ30อันนี้นักเรียนนิดนึงนะเครื่องหมายต้องเอาเป็นบวกนะ บวกตัวเดียวนะครับ แค่นี้นึงนะครับ ต่อนะก็ a เป็น8นะครับ อันนี้เป็น c เป็น7ก็ได้เป็น2คูณ2คูณ7ตัวเลขก็น้อยหน่อย เอ๊ะ2มี3ตัวสิกูเขียนผิดนะ8ต้องมี2 3ตัวแล้วก็คูณด้วย7เอาเป็นอะไรดีล่ะ ก็ ตัว7คูณ8มันเป็นบวกก็จริงแต่เวลานักเรียนหานักเรียนต้องใส่อันนี้นะครับใส่ให้มันเป็นลบนะครับเป็นลบ2คูณกับลบ28รวมกันมันถึงจะได้ลบ30นะครับ ลบ2ลบ28นะครับอันนี้แยกตัวประกอบก็เลยได้เป็น 8x กำลัง2ลบ 2x ลบ 28x บวก7นะครับก็ดึงตัวร่วม2รอบคงคุ้นแล้วคราวนี้รู้วิธีกันแล้วสำคัญที่ถ้าหา m กับ n ได้ที่เหลือจะได้แน่ๆเลยไม่ได้ยากเลยนะครับตัวนี้ดึง 2x ออกมาข้างในเหลือ 4x ลบ1นะครับ แล้วก็อีกอันนึงดึง อะไรอะลบ7ออกมาข้างในก็เหลือเป็น 4x ลบ1นะก็ดึงอีกรอบหนึ่งนะครับ ดึงในวงเล็บ อีกรอบหนึ่งนะครับก็จะได้เป็น 2x ลบ7คูณกับ 4x ลบ1นะครับครูอาจจะไม่พาทำหมดนะ เดี๋ยวให้โจทย์ไปฝึกทำนะครับคราวนี้ครูจะย้อนกลับมาสอนวิธีลัดนะครับเดี๋ยวค่อยไปหยุดดูนะครับสำหรับคนที่ไม่ทันค่อยไปหยุดดู ครูดูในหน้าจอไม่ค่อยชัดเลยไม่รู้พวกเราดูคลิปจะชัดไหมเดี๋ยวต้องลองดูนะครับ มันแปลกเหมือนกันนะลองดูนะครับวิธีลัดทำยังไง วิธีลัดให้นักเรียนหา x ตัวที่1 x ตัวที่1เกิดจากอะไรครับเกิดจากตรงข้ามของ m m คือ2นะ ตรงข้ามของ m ส่วนด้วย a นะครับเห็นไหมตามข้างบนเลยวิธีลัดนะส่วนด้วย a a ในที่นี้ก็คือ4นะครับเมื่อเราจัดรูปแล้วปุ๊บมันจะได้เป็น x เดียวเท่ากับลบ1ส่วน2ตัวนี้ โอเคนะเสร็จแล้วเราก็คูณไขว้มาคูณไขว้มาเราจะได้เป็น 2x ย้าย1กลับมาเป็นเท่ากับ0เป็นสมการที่1ไม่พอแป๊บหนึ่งครูลบมันไม่พอเอามาบรรทัดใหม่ก็ได้ พวกเรามองไม่เห็นนะครับ มาบรรทัดอีกบรรทัดหนึ่งคูณกลับมานะครับคูณกลับมาจะได้เป็น 2x บวก1เท่ากับ0เป็นสมการที่1ครับอีกอันหนึ่ง x อีกตัวหนึ่งก็เป็นตรงข้ามของ n ก็คือ10หารด้วย4นะครับตัวนี้ก็จะได้กลายเป็น x เองเท่ากับลบ5ส่วน2พอคูณไขว้เอา2คูณมาที่ x ก็จะได้เป็น 2x ย้าย5กลับมาก็เป็นบวกเท่ากับ0เป็นสมการที่2เราใช้หลักการอะไรนะหลักการสร้างสมการซึ่งนักเรียนจะได้เรียนในม.3 แต่นี่ครูเอามาสอนก่อนนะครับ นักเรียนก็จับสมการที่1กับสมการที่2คูณกันหลักการนะนักเรียนก็จะได้เป็น 2x บวก1คูณกับ 2x บวก5เท่ากับ0ซึ่ง <coughs> อันนี้มันเป็นวิธีการสร้างสมการเพียงแต่ว่าเราเอามาหาคำตอบ ก็คือเอามาแยกตัวประกอบตัวประกอบมันก็คือ2ตัวนี้นั่นเอง นะครับโอเคนะ คราวนี้ต่อไปครูว่าจะลองสอนแบบ พาคิดในใจเลยนะครับวิธีลัดจริงๆคิดสั้น ฆ่าตัวตาย x ตัวที่1เกิดจากอะไรครับ เกิดจากลบ9ส่วน6 6นั่นคือ a นะเทียบจากข้างบนด้วยนะครับ6นั่นคือ a นะครับ เพราะฉะนั้นจัดรูปแล้วในใจได้เป็น ตัด <coughs> ทอนแล้วเหลือเป็นลบ3ส่วน2นะครับย้ายมาได้เป็น 2x บวก3เท่ากับ0นะครับ x อีกอันหนึ่งได้เป็นลบ10ส่วน6ตัดทอนแล้วได้เป็นลบ5ส่วน3ย้ายมาก็ได้กลายเป็น 3x บวก5เท่ากับ0ตัวประกอบมันก็เป็นเพียงแค่2อันนี้คูณกันเห็นไหมมันก็จะตรงนะครับซึ่งมันคิดในใจได้ถ้าเราจะคิดนะ ข้อถัดมาครูไม่เน้นวิธีลัดนะให้รู้จักเฉยๆเดี๋ยวไปคิดไปฝึกเอาเองนะฝึกได้แต่ฝึกเอาเองนะครับx ตัวหนึ่งคือตรงข้ามของ m ก็คือตัวนี้นะส่วนด้วย a a คือ8จัดรูปแล้วตัดทอนแล้วได้1ส่วน4ก็เอา4คูณไขว้มาก็ได้เป็น 4x ย้าย1ตามมาก็เป็นลบ1เท่ากับ0นะครับโอ้พอไหม ย่อให้เล็กนิดนึงให้มันพอนะครับ x อีกตัวหนึ่งก็คือตรงกันข้ามของ n ก็คือลบของลบ28ส่วนด้วย8นะครับ ตัดทอนแล้วเอา4ตัด 4 7 28 4 2เป็น8ก็ได้เป็น7ส่วน2เอา2คูณมาก็จะได้เป็น 2x ย้าย7มาก็เท่ากับ0ตัวประกอบมันก็คือ2ตัวนี้คูณกันเลย ซึ่งตรงกับที่เราหามา โอเคไหมมันก็เร็วพอสมควรสำหรับคนทำเป็นนะครับนะทีนี้ไป ครูสอน วิธีนี้ให้ได้ก่อนเอาสักหลายข้อหน่อยเผื่อเป็นแนวทางในการหาสอนวิธีธรรมดานะครับแค่วิธีธรรมดาทีนี้วิธีลัดไปฝึกเอาเองนะครับวิธีธรรมดาก็b คือ7นะครับ a คือ12คูณด้วยลบ10นะครับเอาลบไว้รอก่อนข้างในแยกเป็น2คูณ2คูณ3นะครับนั่นคือ12นะ10ก็เป็น2คูณ5เราก็จะหาตัวเลข2ตัวนะครับ ที่รวมกันแล้วได้7ตัวหนึ่งเป็นบวกตัวหนึ่งเป็นลบ คูณกันต้องได้120นะครับนี่เราก็จะหาจากตรงนี้นะครับ ก็เอาเป็นอะไรดีล่ะ ครูเอาเป็น8กับ15นะได้7ง่ายหน่อย8กับ15นะครับ3คูณ5นี่ได้15นะครับ ก็ตัวไหนเป็นลบล่ะก็ต้องเอา8เป็นลบ15เป็นบวกก็ใส่ตรงนี้เป็น m เป็นลบ8 n เป็น15เอาแค่วิธีจริงนะวิธีธรรมดานะครับ นะวิธีเพิ่มพจน์ลดพจน์เขาเรียกกันเมื่อครูรุ่นเก่าครู อาวุโสที่สมัยก่อนสอนนี่จะใช้วิธีนี้แบบในใจเลยนะครับชำนาญมากนะครับ2x กำลัง2เขียนเป็น m ก็คือเป็นลบ 8x บวก 15x เห็นไหมแยกเป็น m กับ n นะครับ ลบ10นี่ ดูออกนะ แยกเป็น m กับ n นะครับแยกเป็น ตัวนี้ m ตัวนี้ n นะครับแยกเป็น m กับ n นะโอเคฝึกแยกตามนี้นะครับ เสร็จแล้วก็แยกต่อได้อยู่แล้วนะครับก็เป็น 4x ก็เหลือ3ลบ2ดึง5ออกไปก็เหลือข้างในเป็น 3x ลบ2แยกตัวประกอบดึงตัวร่วมอีกรอบหนึ่งนะครับดึงในวงเล็บออกไปนะครับก็จะได้แล้วทีนี้ นะก็จะได้เป็น 4x บวก5คูณด้วย 3x ลบ2ได้แล้วเสร็จแล้ว ไม่ได้บอกว่ามันจะเร็วกว่าวิธีอื่นนะมันอาจจะเร็วกว่านะเอาจริงๆแล้วอาจจะเร็วกว่า คือวิธีคิดมันอ่ะ ไม่ได้รวบรัดแต่ว่ามันมีหลักการมีขั้นตอนที่1 2 3ทำยังไงโดยปกติการแยกตัวประกอบแยกเป็น2เล็บแบบฟอยล์เนี่ยนะครับ มันขั้นตอนมันไม่ชัดเจนเท่าไหร่ มันก็ได้แค่บอกว่านักเรียน หาพหุนาม2วงเล็บคูณกันนะหน้าคูณหน้าได้พจน์หน้าใกล้คูณใกล้รวมกับไกลคูณไกลได้พจน์กลางนะหลังคูณหลังได้พจน์หลังนะคนสอนพูดแค่นี้แต่คนหาเนี่ยกว่าจะได้ ถ้าตัวเลขเยอะนะกว่าจะได้ครูใช้คำว่ากว่าจะได้ถ้าตัวเลขเยอะนะครับไปต่อนะครับนะเดี๋ยวที่เหลือจะ ทิ้งโจทย์ไว้ให้ฝึกนะครูจะเอาหลักการให้คล่องๆ ข้อ5นะครับเอาได้กี่ข้อก็แล้วแต่นะ ครูไม่อยากให้คลิปมันยาวมันคลิปพิเศษที่ทำแบบสั้นๆนะครับb คือ13นะครับ a คือ12นะครับ c คือลบ14นะครับเอาลบไปข้างนอกรอข้างในก็เป็น2คูณ2คูณ3นี่คือ12นะ14ก็เป็น2คูณ7เราต้องการตัวเลข2ตัวที่รวมกันแล้วได้13แต่ตัวหนึ่งเป็นบวกตัวหนึ่งเป็นลบนะครับเพราะฉะนั้นเอาอะไรดีล่ะ 14กับ12ไม่ได้ต่างกัน13นะต่างกัน13ต่างกัน13เป็นอะไรดี4 7 28กับ6ไม่ได้ อันนี้ต้องหานะเนี่ยต้องฝึกหานะครับต้องฝึกหานะ21กับ8 21กับ8ได้21กับ8นะก็ครูก็เอาเป็น3กับ7คูณกันนะครับอันนี้ได้เป็น21นะครับ ก็จะได้เป็นลบ8ต้องเช็คก่อนนะครับคูณกับ20ทั้งหมดคูณกันเนี่ยได้เท่าโจทย์อยู่แล้วนะครับแต่ว่าตอนรวมกันเนี่ยนะครับได้13ไหมก็ได้13ก็ตัวหนึ่งเป็นลบ8ตัวหนึ่งเป็น21แบบนี้นะครับเสร็จแล้วก็เอามาแยกนะครับดึงตัวร่วม2รอบนะครับ ก็ได้เป็น 12x กำลัง2ตัวหนึ่งก็เป็นลบ 8x อีกตัวหนึ่งก็เป็นบวก 21x แล้วก็ลบ14นะครับก็คือ m n นะครับตามนี้เอาตัวไหนเป็น m ก็ได้ตัวไหนเป็น n ก็ได้สุดท้ายมันจะได้เท่ากันเองนะครับ ตัวนี้ดึงตัวร่วม 4x ข้างในเหลือเป็น 3x ลบ2ดึงตัวร่วม7ออกมาก็เหลือเป็น 3x ลบ2ดึงตัวร่วมอีกรอบหนึ่งนะครับดึงตัวร่วมอีกรอบหนึ่ง ก็จะได้เป็น 4x บวก7คูณด้วย 3x ลบ2แบบนี้นะครับ โอเคนะ เอาข้อ6ครูมองไม่ค่อยชัดเลยในหน้าจอนะไม่ชัดเลยนะครับ ไม่รู้ว่าในคลิปออกไปจะชัดไหมนะครับ ต่อไปข้อนี้ข้อ 6 นะครับ ก็หาเหมือนเดิม b คือ 16 นะครับ a คือ 15 คูณ c คือลบ7โอเค ตัวประกอบน้อยหน่อย ตัวเลขเยอะก็จริงแต่ตัวประกอบน้อยหน่อยนะครับ เป็นลบไว้ข้างหน้าเลยนะครับ ก็เป็น3คูณ5คูณ7อันนี้ตัวประกอบน้อยก็อะไรดีล่ะ10 21 กับ 5 เลยนะครับง่ายๆ21 กับ 5 ก็แยกเป็นอะไรเป็นลบดี ก็ต้องเป็น 5 เป็นลบ 21 ก็ต้องเป็นบวกนะครับ โอเคนะ ครูก็ใส่อันนี้เป็นลบ5นะครับ อันนี้เป็นบวก 21 นะครับ ก็เป็น m กับ n นั่นเองนะครับ m n นะครับ m บวก n ต้องได้ b นะครับ ตรงนี้คือ b นะ ต้องทำความเข้าใจนะครับ b อันนี้คือ a คูณ c นะครับ a คูณ c ต้องเท่ากับ m คูณ n นะ m บวก n ต้องเท่ากับ b ข้อแม้นะครับนักเรียนต้องทำความเข้าใจ โอเค คราวนี้ก็เอามาใส่นะครับ มาใส่ ก็แยกเป็น 15x กำลัง2นะครับ แล้วก็ลบ 5x บวก 21x แล้วก็ลบ7นะครับ เราก็ดึงตัวร่วม 2 คู่ คู่แรกครูดึง 5x ออกไปข้างในเหลือเป็น 3x ลบ1คู่ที่ 2 ดึง 7 ออกไปข้างในเหลือเป็น 3x ลบ1แบบนี้ ดึงอีกรอบนึงนะครับ ดึงอีกรอบนึงนะครับ ได้เป็นดึง 3x ลบ1ออกไปก็เหลือเป็น 5x บวก7คูณกับ 3x ลบ1แค่นี้นะครับนะเดี๋ยวทิ้งโจทย์ไว้ให้ทำนะ เดี๋ยวครูจะให้ได้สัก8ข้อ9ข้อก็แล้วกันไม่เกินนี้อ่ะที่เหลือจะทิ้งโจทย์ไว้ให้ทำนะครับ ต้องฝึกทำต้องฝึกทำรู้หลักการไม่ฝึกทำไม่มีทางอ่ะดูที่ตัวเลขเยอะขึ้นเยอะขึ้นยังดีที่มันเป็นบวกหมดยังง่ายอยู่ ถ้าเป็นบวกหมดยังง่ายอยู่นะครับ b คือ 41 นะครับ a คือ 24 c คือ 12อ่ะแยกตัวประกอบนะครับแยกตัวประกอบ แยกเป็นอะไรบ้าง8คูณ3อ่ะ8ก็คือ2คูณกัน3ตัวคูณ3 12ก็เป็น4คูณ3เยอะนะ ข้อนี้ตัวเลขเยอะนะครับ อันนี้คือ b นะครับ อันนี้คือ a คูณ c นะครับ เราต้องมาแยกตัวประกอบ เราต้องหา m กับ n นะครับ ข้อนี้ ข้อที่ 7 เราต้องหา m กับ n นะครับ m กับ n ก็ครูมองเป็นอะไร 41 เนี่ย8 4 32 บวกกับ 9 ก็3คูณ3นี้นะครับเนี่ยได้9นะอีกที่เหลือคูณกันเนี่ยได้เป็น 32 บวกกันได้ 41 พอดี มันเป็นบวกหมดก็จะสะดวกหน่อยนะโอเค ก็แปลว่าไอ้ตัวหนึ่งเป็น 9 ตัวหนึ่งเป็น 32 เอาตัวไหนไว้ข้างหน้าก็ได้นะครับ อันนี้เป็น m นี่เป็น n นะครับ ก็มาดึงตัวร่วมนะครับ แยกเป็น 20 4x กำลัง2บวก 9x นะครับบวก 32x บวก12นะครับ เอา อะไรเนี่ย 3x ออกมาดึง 3x ออกมาพจน์นี้3 8 24บวกด้วย3นะครับดึงอะไรดีอะ4ดึง4ออกมาข้างในเหลือ4 8บวก3อันนี้ดึงอีกรอบนึงดึงตัวร่วมอีกรอบนึงครับดึงในวงเล็บออกมา ถ้าได้ m กับ m นะมันไม่ลำบากเลยมันอาจจะช้าตรงหา m กับ n นี่แหละสำหรับคนที่ คิดเลขช้านะครับ แต่มันมีหลักการหานะไม่เหมือนกับนักเรียนแยกเป็น2วงเล็บเลยนะมันไม่ค่อยมีหลักการเท่าไหร่ หลักการมันกว้างๆแบบนั้นนะครับ โอเคก็แยกตัวประกอบได้ประมาณนี้นะต่อตัวอย่างที่8อีกสักข้อหนึ่ง ตัวอย่างที่8ลองคิดวิธีลัดมา แบบลัดเลยอย่างเงี้ย คือไม่ค่อยอยากให้ ฝึกมากเท่าไหร่หรอกวิธีลัดแต่ครูแนะให้รู้ได้นะครับเดี๋ยวจะหาว่าครูไม่รู้ครูก็รู้ นี่ลบ4นะครับแยกตัวประกอบเอาเป็น5คูณ7คูณ2คูณ2อันนี้นะ แยกเป็นอะไรดีล่ะต่างกัน4แต้มก็เป็น14กับ10ตัวเลขง่ายหน่อยอันนี้ ตัวไหนเป็นลบดีล่ะก็แน่นอน10ต้องเป็นลบนะครับ14ต้องเป็นบวกนะครับแบบนี้ ทีนี้ ถ้าเราเข้าใจนะครับอันนี้เป็นลบ10นะอันนี้เป็น14ถ้าเราเข้าใจวิธีลัดนะ มันก็เร็วอยู่นะวิธีลัดเนี่ยวิธีลัดคือยังไงอ่ะครูในใจครูมี x วิธีลัด นี่ในใจครูมี x ตัวหนึ่งมันเป็นตรงกันข้ามนี่เห็นไหมของ m ส่วนด้วย a a ในที่นี้คือ35ถ้าตัดทอนแล้วมันได้เป็นเท่าไหร่5 2 5 7ครูเขียนได้เป็น 7x ย้าย2มาลบเท่ากับ0 x อีกตัวหนึ่งครูเขียนด้านล่างก็แล้วกัน x อีกตัวหนึ่งครูได้เป็นลบ14ส่วนด้วย35ถ้าครูตัดทอนแล้ว อะไรอะตัดทอนแล้วเป็น7 2 7 3ตัดทอนแล้วมันจะเป็นลบ2ส่วน3ครูย้ายกลับมามันจะได้เป็น 3x บวก2เท่ากับ0ไอตัวประกอบมันก็เป็นเพียงแค่เอา2ก้อนนี้คูณกันนี่ ตัวประกอบมันแปลว่าข้อนี้ถ้าครูจะแยกตัวประกอบอยากจะตอบเลยครูบอกว่าอ้าวข้อนี้แปลว่าตัวประกอบลองดูนะมันจะตรงไหมจะทำวิธีจริงให้ดูตัวประกอบมันเป็นแค่ 3x บวก2คูณกับ 7x ลบ2นี่คือตัวประกอบนะดูนะว่าจะตรงไหมนะครับเดี๋ยวครูทำให้ดูนะครับไปวิธีพื้นฐานเราก็เราได้ m กับ n แล้ววิธีพื้นฐานไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับเป็น 35x กำลัง2ลบ 10x บวก 14x ลบ4นี่คือวิธีพื้นฐานแล้วก็ดึงจากคู่แรกดึงจากคู่ที่2นะครับ คู่แรกดึงอะไรดึง 5x ออกไป ก็เหลือเป็น 7x ลบ2คู่ที่2ดึง2ออกไปก็จะเหลือเป็น 7x ลบ2ดึงในวงเล็บออกไปนี่คือวิธีการพื้นฐานเนี่ยอันนี้ต้องแม่นนะนักเรียนต้องได้อันนี้ก่อนค่อยไปสนใจวิธีลัดนะครับอย่าพุ่งไปแต่วิธีลัด 7x ลบ2อ่ะโอเคครูว่าน่าจะพอแล้วล่ะแค่นี้พวกเราไปฝึกนะไปฝึกนะครับแต่เห็นว่ามันได้เท่ากันแหละนักเรียนได้เท่ากันฝึกทั้ง2วิธีนะฝึกดีๆถ้าตัวเลขเยอะๆนะครับเดี๋ยวครูจะทิ้งโจทย์ไว้ให้ฝึกนะครับถ้าตัวเลขเยอะๆเนี่ย การที่เราแยกแบบฟอยล์ธรรมดาเนี่ยมันไม่ใช่ง่ายๆนะ วิธีการเรารู้ทุกคนรู้ครูสอนก็จะสอนบอกว่านักเรียน หาพหุนาม2วงเล็บนะที่หน้าคูณหน้าได้พจน์หน้าใกล้คูณใกล้รวมกับไกลคูณไกลได้พจน์กลางหลังคูณหลังได้พจน์หลังนะคนสอนพูดแค่นี้นะมันง่ายมากนะ อ่ะเอาวิธีนี้เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ครูเสนอลอง ให้ดูนะครับเอาโจทย์ไว้ข้อ9นะครับเขียนโจทย์ไว้ ข้อ10อ่ะแป๊บเดียวนะหยุดดูเอาข้อ11ข้อ12โจทย์นะครูทิ้งโจทย์ไว้ให้ ข้อ13เนี่ยตัวเลขเยอะๆอย่างนี้นะถ้าวิธีธรรมดานะตาย ข้อ14อ่ะ14ข้อก็พอแล้วไปฝึกดูนะครับตั้งโจทย์เองได้นะตั้งโจทย์เองได้นะครับ โอเคนะก็ลองฝึกดูถ้า สงสัยอะไรก็ถามคลิปที่ครูทำเป็นคลิปเปิดนะเป็นโอเพ่น ปกติคลิปที่ทำให้พวกเราเนี่ยเป็นคลิปที่ ไม่เป็นสาธารณะอันนี้ครูจะลองเปิดเป็นสาธารณะดูนะครับ ใครอยากได้ก็ ฝึกเอานะครับโอเคนะครับสวัสดีครับ